ขอบเขตวิชาวิธีพิจารณาความแพ่งสองครอบคลุมหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้น และการคุ้มครองประโยชน์ของคู่ความในระหว่างการพิจารณาคดีแพ่ง โดยมีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นกฎหมายหลักซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การอุทธรณ์ สิทธิในการอุทธรณ์ มาตรา สองร้อยยี่สิบสาม คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้นสามารถอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ได้ เว้นแต่กฎหมายกำหนดให้เป็นที่สุด ข้อจำกัดในการอุทธรณ์ มาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบหก ห้ามอุทธรณ์ข้อเท็จจริงในคดีที่มีทุนทรัพย์พิพาทไม่เกิน ห้าหมื่น บาท เว้นแต่ศาลชั้นต้นรับรองเหตุอุทธรณ์ได้ หรือคดีเกี่ยวกับสิทธิในครอบครัวและบุคคล การอุทธรณ์ต้องระบุข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่สำคัญต่อคดี คำสั่งระหว่างพิจารณาอุทธรณ์ไม่ได้ เว้นแต่คำสั่งที่กฎหมายกำหนด คำสั่งที่อุทธรณ์ได้ มาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด สองร้อยยี่สิบแปด คำสั่งที่ไม่รับหรือคืนคำฟ้องหรือชี้ขาดคดีเป็นที่สุด อุทธรณ์ได้ คำสั่งเกี่ยวกับการคุ้มครองประโยชน์ระหว่างพิจารณาหรือการบังคับคดี อุทธรณ์ได้ภายในหนึ่งเดือน วิธีการและกำหนดเวลาในการอุทธรณ์ มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า การอุทธรณ์ต้องทำเป็นหนังสือพร้อมค่าธรรมเนียม และยื่นภายในหนึ่งเดือนหลังการอ่านคำพิพากษาหรือคำสั่ง สอง การคุ้มครองประโยชน์ในระหว่างพิจารณา การร้องขอให้ศาลคุ้มครอง มาตรา สองร้อยห้าสิบสี่ โจทก์สามารถร้องขอให้ศาลคุ้มครองผลประโยชน์ เช่นอายัดทรัพย์สินห้ามการกระทำซ้ำหรือคำสั่งอื่นเพื่อป้องกันความเสียหาย เงื่อนไขการอนุญาตคำขอ มาตรา สองร้อยห้าสิบห้า ศาลจะอนุญาตคำขอเมื่อมีมูลคดีและเหตุสมควร เช่นจำเลยมีพฤติการหลบหนีหรือยักย้ายทรัพย์สิน การกำหนดวิธีคุ้มครอง มาตรา สองร้อยหกสิบสี่ คู่ความสามารถยื่นคำขอให้ศาลกำหนดวิธีคุ้มครองประโยชน์ในระหว่างพิจารณาหรือการบังคับตามคำพิพากษา เช่นการตั้งผู้จัดการทรัพย์สิน โดยสรุปวิชานี้ครอบคลุมถึงหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้น และการคุ้มครองประโยชน์ของคู่ความในระหว่างการพิจารณาคดีแพ่ง เพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปอย่างยุติธรรมและมีประสิทธิภาพ